นักข่าวมาดูหน่อยดิ ผมจะไม่ได้เห็น ไม่ใช่มันสมมติอาจารย์ผมฟังผมนิดนะเราไม่ได้ทะเลาะกันนะอาจารย์นะพูดให้ฟัง
รับฟังพี่หมด
หนึ่งเนี่ยเขาโดนปึ๊กเอาไม่มีผลก็ได้แต่เขาขยับสองเนี่ยผมได้นับไหมครับ
นะครับ
สองแต้มไหมอาจารย์
แน่นอนแน่นอน
3-4ผมแพ้ไปยกหน้านี่ผมเหมาทั้งยำเลยนะที่มุมเนี่ยทั้งต่อยทั้งต่อยทั้งเตะเด้งไปเด้งมาฟันศอกนะยกห้าผมก็เอาผมได้อีกแต้มหนึ่ง เป็นสามไหมอาจารย์แล้วผมแพ้ตรงไหนแล้วประกาศมาได้ไง40 47 48ให้มาได้ไงคะแนน
47 48
ให้มาได้ไงไม่อาจารย์บอกเดี๋ยวไปดูผลไปดูคะแนนมันไม่ได้มันเด็กเนี่ยมันเข้าใจป่ะมันไม่ใช่แล้วเนี่ยอันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังอาจารย์ช่วยออกสื่อหน่อยนะเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ได้
มันปล้นกันชัดๆเข้าใจป่ะแพ้ชนะไม่ว่าผมไม่ได้ว่าอาจารย์นะแต่มันปล้นกันเลยเนี่ยมันปล้นกันเลยพวกพี่ปล้นผมเลยเนี่ย ผมใครให้คะแนนมั่งเมื่อกี้
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่ห้า
ใคร ไม่ไรเดี๋ยวผมไม่ดูรายละเอียดแล้วพี่ให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวผมโทรหาพี่
ฮะ ใครให้คะแนนพี่ให้ด้วยเหรอ มันปล้นผมจะชัดเลยอ่ะ เอาสองผมได้นับเดี๋ยวเรา ดูหน่อยสองผมได้นับ ห้าผมได้ยำ ผมแพ้ตรงไหนอ่ะผมปล่อยเสร็จผมไม่ต่อ3-4-1เสมอเขาอย่างนี้ต่อเลยเขาเสมอนะเขาบอกถ้าเสมอ เสียตังค์ด้วยเขามองเราชนะอย่างเดียว ใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอดูประชุมแล้วเดี๋ยว
ไม่
ที่เดี๋ยวประชุมที่เดี๋ยวประชุมที่เดี๋ยว
ใช่มันผมพูดให้ฟังเนี่ยมัน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พวกพี่ ผมเข้าใจไหมพวกพี่ทำให้ผมเป็นโจรเนี่ยจริงป่ะ
โอเค
แล้วเด็กมันเนี่ยมันต้องชนะ
ไม่ถ้าผมให้คะแนนด้วยผมที่ผมนั่งอยู่ที่บนก็เห็น
ผมเข้าใจแต่ผมอยากรู้มันปล้นผมป่ะล่ะเอาผม ถามอาจารย์จริงๆเลยสองผมได้นับ
โอเค
ก่อนหมดยกผมย้ำไปอีกนะสองเนี่ยเอาแค่สองแต้มพอ ยกสามยกสี่ผมแพ้ไปเลย
ไม่ เดี๋ยวประชุมได้ถามพวกที่ให้คะแนนว่าเขายังไงเดี๋ยวหาข้อสรุป
แต่ว่า3-4ผมแพ้ไปเลยแต่ว่าผมก็มีโต้ตลอดนะมีแทงมีคา
เข้าใจ
ผมแพ้ไปเลยจากหนึ่งคะแนน ยกห้าเนี่ย ผมย้ำเลยนะมุมเนี้ยเตะเด้งไปเด้งมาหักล้มไปทีนึงแล้วผมออกมาคุมผมแพ้ยังไงอ่ะผมถามนี้
ที่เดี๋ยวประชุมเดี๋ยวจะบอกผมโอเค
โอ้พี่ช่วยออกสื่อผมบอกนี่มันปล้นกันเลยนะครับผมบอกให้ มันปล้นกันเลยนะ กรรมการเวทีสยามว่ามันปล้นกันเลยผมบอกแล้วไงลูกพี่ผมบอกแล้วว่า ผมไม่กลัวอะไรกลัวหน้าเสือ และจริงๆมวยผมไม่ได้มาต่อยแน่ว่าน้อยลูกพี่บอกแล้วไม่ต่อยแล้วบอกพี่กินเลยไม่ต่อยแล้วมวยเนี้ย พี่ว่าเอาว่าไม่จริงมันน่าเสียใจไหมพี่ มันน่าเสียใจไหมครับ ช่วยหน่อย FC ช่วยประจานหน่อยกรรมการนะครับกรรมการอ้อมน้อยช่วยประจานหน่อย FC ใครก็ได้ครับเพราะดูมวยเดี๋ยวนี้ก็ดูทันกันหมดก็เอาเงินมาเล่นกัน ใช่ไหมพี่เด็กมันก็สู้เต็มที่แล้ว ช่วยออกสื่อให้ผมหน่อยพี่ขอบคุณมาก